ถ้าเราคอยระวังรักษาไว้ให้ดี บำเพ็ญสมาธิ ให้ดวงขาวใส ปรากฏอยู่ในศูนย์กลางกายเสมอ เราจะทำอะไรก็เป็นไปในทางดี พูดอะไรก็พูดไปทางดี คิดอะไรก็คิดไปทางดี เพราะฉะนั้นจึงควรบำเพ็ญตนให้เป็นฝ่ายขาวเสมอ เวลาจะตาย ถ้าปล่อยให้ตกอยู่ฝ่ายดำเรียกว่าหลงตาย จะไปสู่ทุคติ ถ้าอยู่ในฝ่ายขาวเรียกว่าไม่หลงตาย จะไปสู่สุคติแน่แท้ จึงเป็นการจำเป็นยิ่งที่จะระวังให้อยู่ฝ่ายขาว เมื่อเข้าถึงธรรมกายได้แล้วก็ นั่นแหละ ได้รัตนะอันประเสริฐแล้ว ถ้าว่าใครอยู่กับรัตนะเช่นนี้แล้วก็ มีความสวัสดีเรื่อย ปลอดภัยเรื่อยทีเดียว อยู่ในธรรมรัตนะ สังฆรัตนะให้ใส อยู่กับรัตนะนั่นแหละ ปลอดภัยทีเดียว ไม่ต้องมีภัยอีกต่อไปทีเดียว ได้รับความสุขทีเดียว ถ้าได้เข้าถึงพุทธรัตนะแล้ว อย่าปล่อยเด็ดขาด ใจขาด ขาดไป ตาย ตายไป ใจติดอยู่กับพุทธรัตนะนั่นแหละ เอาตัวรอดได้ คำสอนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย